เขาใช้ชีวิตจังไดครับ
อยู่อย่างนั้นแหละหลานโดนเขาโดนออกเขา
กระโดดข้ามกำแพง
จ้าแล้วก็มีคนอันชาวบ้านนะเอาน้ำเป็นแพ็คตอนแรกไม่ได้กินน้ำ10 มื้อก็เอาน้ำก๊อกเลยกิน นี่ว่าที่ฆ่าตัวตาย เขาก็บอกว่า แล้วลูกสาวกับหลานจะอยู่ยังไง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเนชั่นคลายทุกข์นะคะ เคียงข้างนำทางกฎหมายคลายทุกข์ให้คนไทยค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันแอลสรารัตน์รัตนสุวรรณเช่นเคยนะคะ ทักทายพี่หนุ่ยโกศลวัฒน์อินทุจันทร์ยงด้วยนะคะ สวัสดีพี่หนุ่ยค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านอธิบดีอัยการสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์นะคะ
ครับ
วันนี้คุณผู้ชมคะมีเรื่องของคุณยายท่านหนึ่งค่ะพี่หนุ่ยคะเป็นชาวอำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมินะคะ
ครับ
คุณยายเนี่ยมาร้องเรียนให้อัยการช่วยเหลือ เนื่องจากว่าคุณยายบอกแบบนี้นะคะ ว่าได้รับความเดือดร้อนจากกรณีที่บ้านของตัวเองถูกปิดทางเข้าออก
ครับ
คือทำให้บ้านของคุณยายเนี่ยเป็นที่ดินตาบอด
ครับ
เพราะว่าไม่สามารถที่จะใช้เดินทางออกไปทำมาหากินได้
ครับ
คุณยายบอกว่าก่อนหน้านี้ค่ะ ที่ดินแปลงนี้มันเป็นที่ดินติดกัน2ผืนนะคะ
ครับ
แล้วก็ที่ดินที่มีปัญหาเนี่ยเป็นที่ดินของญาติ ญาติไปติดหนี้แล้วก็ ทำให้ถูกบังคับคดี
ครับ
สุดท้ายเนี่ยนะคะถูกศาลสั่งยึดที่ แล้วเอาไปประมูลขายทอดตลาด แล้วปรากฏมีคนเนี่ยประมูลเป็นเจ้าของรายใหม่เข้ามาอยู่
ครับ
หลังจากนั้นนะคะเจ้าของรายใหม่เนี้ยก็เอ๊ะเห็นว่าที่ดินของคุณยายมันอยู่ติดกัน
ครับ
อยากจะได้ที่ดินแปลงนี้ด้วย
ครับ
ไปขอซื้อแต่คุณยายบอกว่าไม่ขายค่ะ เพราะว่าอยู่ที่นี่มา 30 กว่าปีแล้วจะให้ฉันย้ายไปไหน ฉันจะขอตายที่นี่แหละ
ครับ
ปัญหามันไม่จบแค่นั้นพี่หนุ่ย
ครับ
พอไม่ขายเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ปรากฏว่าเจ้าของที่ดินที่เขามาอยู่ใหม่เนี่ยนะเขามีการสร้างเป็นกำแพงขึ้นมาเลยค่ะ เป็นกำแพงอิฐ
ครับ
แล้วก็ปิดทางเข้าออก ไม่ให้คุณยายเข้าออกนะคะ
ครับ
สุดท้ายแล้วคุณยายเนี่ยอยู่กัน 4 คน มีคุณยายอายุ 69 แล้วก็มีลูกเป็นลูกสาวเนี่ยนะคะ ป่วยเป็นผู้พิการติดเตียง
ครับ
แถมยังมีหลานอีกคนนึงเป็นผู้พิการทางสมอง
ครับ
คือในบ้านนี้ไม่มีใครสมบูรณ์สมประกอบเลยเนี่ยนะคะ
มีคุณยายคนเดียว
มีคุณยายคนเดียวแต่คุณยายก็อายุเยอะแล้วใช่
อายุ69
แล้วคุณยายเนี่ยทำงานรับจ้างดายหญ้า
ครับ
ได้วันละ300 บาทนะคะ วันนั้นคุณยายตั้งใจจะปีนกำแพงเนี่ยข้ามไปเลยไปทำมาหากินแต่สุดท้ายค่ะ
ครับ
คุณยายพลาดตกลงมา
ครับ
ทำให้ก้นไปกระแทกแล้วได้รับบาดเจ็บต้องไปรักษาที่โรงพยาบาล
ครับ ครับ
หลังจากนั้นคุณยายก็เลยมาร้องนะคะ กับทางอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์ให้เข้ามาช่วยเหลือนะคะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวไปพูดคุยในเรื่องของการช่วยเหลือคุณยายกันหน่อยนะคะ อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ ทักทายคุณเล็กหอมละไมนะคะอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์จังหวัดชัยภูมิค่ะ สวัสดีท่านอัยการค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณแนวสรารัตน์ครับ สวัสดีท่านอธิบดีโกศลวัฒน์ครับ
ค่ะค่ะจุดเริ่มต้นของเคสนี้ค่ะ
ครับ
เราไปได้รับเรื่องร้องเรียนจากทางคุณยายศรีนวลที่อยู่ที่ชัยภูมิได้ยังไงคะ
เรื่องนี้ได้รับการประสานจากท่านนายอำเภอบ้านเข้านะครับ มอบหมายให้กับ ท่านปลัดอำเภอบ้านเข้าเนี่ยประสานงานมาว่าคุณยายเนี่ยได้รับความช่วยเหลือถูกปิดบ้านนะครับ ไม่มีทางเข้าออก พอได้รับแจ้งในส่วนของช่วงเช้าสักประมาณ 9 นาฬิกาก็ผมก็ได้ออกไปนะครับ พร้อมกับท่านปลัดอำเภอ ไปเห็นสภาพที่เห็นก็คือบ้านของคุณยายเนี่ยถูกกำแพงก่อปิดความยาวประมาณ 12 เมตรนะครับทำให้คุณยายเนี่ยไม่มีทางออกสู่ทางสาธารณะ ซึ่งในส่วนของข้อกฎหมายเนี่ย เราไปเห็นแล้ว แล้วก็บอกว่าเฮ้ยยังไงที่ดินตาบอดเนี่ยที่ดินของคุณยายเนี่ยซึ่งเป็นที่ดินตาบอดเนี่ยจะต้องมีทางออกสู่ทางสาธารณะ เจ้าของที่ดินคนใหม่เนี่ยไม่สามารถไปปิดกั้นทางเดิน คุณยายได้
ค่ะ
เดิมตอนแรกเนี่ยคิดว่าถ้าเกิดคุยกันไม่ได้เนี่ยทางอัยการเนี่ยจะให้ความช่วยเหลือทางอรรถคดีกับคุณยาย เพราะคุณยาย มี ฐานะยากจนเดือดร้อนไม่ได้รับความเป็นธรรมและสมควรช่วยเหลืออัยการก็จะมีทนายอาสาของอัยการนะครับทำการยื่นคำร้องต่อศาลขอคุ้มครองฉุกเฉินขอเปิดทาง ได้นะครับแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยจะมีการพูดคุยเจรจากันก่อน
อืม ค่ะ
กับเจ้าของที่ดินนะครับ คนที่ปิดทาง ก็พูดคุยเนี่ยเจ้าของที่ดินก็มองว่าเฮ้ยถ้า จริงๆเขาอยากจะขอซื้อที่ดินของคุณยายแต่คุณยายเนี่ยไม่ขาย
อืม ค่ะ
ในการพูดคุยถ้าแค่เปิดทางอัยการก็มองว่าเดี๋ยวก็จะมีปัญหากันอีก หรือยื่นคำร้องต่อศาลก็อาจจะมีปัญหาในอนาคตเช่น คนมาส่งอาจจะไม่พอใจเบิ้ลรถเบิ้ลรางหรือในส่วนของเจ้าของก็มองว่าเฮ้ยที่ของฉันเนี่ยมีแค่12 เมตรเองถ้าเกิดจะต้องให้คุณยายเดินตลอดจนกว่าที่ตรงเนี้ยจะถูกขายไป
อืม
เขาก็ไม่มีความปลอดภัยในเรื่องของชีวิตและทรัพย์สินถ้าจะมาสร้างบ้าน
ค่ะ
ก็เลยมีการพูดคุยว่าโอเคถ้าแค่ผ่านทางไม่ใช่ จุดแก้ปัญหา ทำยังไงให้คุณยายสามารถมามีที่อยู่แล้วสามารถเดินทางเข้าออกได้ก็คุยกันหลายๆฝ่ายครับทั้งในส่วนของลูกสาวคุณยายทั้งในส่วนของน้องสาวคุณยาย นะครับทั้งในส่วนของญาติพี่น้องที่เป็นบ้านติดกัน
อืม
นะครับว่าขอ ถ้าจะให้คุณยายมาซื้อที่คุณยายไม่มีตังค์แน่นอนไม่มีความสามารถแต่ถ้า
ค่ะ
ขายที่ล่ะแล้วไปหาซื้อที่ให้คุณยายใหม่ ในส่วนของบ้านเนี่ย คุยกันในส่วนของทางท่านกำนัน นะครับกับทางในส่วนของผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วยเนี่ยแล้วก็ลูกบ้านเนี่ยได้รับคำตอบว่าเขายินดีที่จะ รื้อบ้านของคุณยายเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยไปสร้างบ้านหลังใหม่ให้เลยโดยช่วยกันคนละไม้คนละมือใครไม่มีเสาซื้อเสาให้
อืม อืม
ไม่มีอิฐไม่มีปูนต่างๆก็จะช่วยออกเงินสร้างบ้านให้คุณยายใหม่โดยคุณยายไม่ต้องเสียตังค์
อืมค่ะ
เบื้องต้นก็มีการพูดคุย ซื้อที่ของคุณยายเนี่ยในราคา 150,000 บาทแล้วก็จะไปหาที่ข้างเคียงในบริเวณหมู่บ้านนะครับให้กับคุณยายใหม่ซึ่งน่าจะได้สักประมาณ
อืม
100,000 บาทคุณยายก็น่าจะมีเงินเหลือแล้วก็ได้บ้านหลังใหม่ นะครับ มีพื้นที่เข้าออก สู่ทางสาธารณะได้สะดวกเพื่อสะดวกในเรื่องของการที่ทางโรงพยาบาลนะครับประจำตำบลเนี่ยเข้ามาดูแลในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือ
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
โอ้ตรงนี้ถือว่าเป็นการเจรจาไกล่เกลี่ยประนอมข้อพิพาทนะครับแล้วก็หาที่ใหม่ให้คุณยายอยู่ได้เนี่ยนะครับท่านอัยการจังหวัดครับ
ครับ
คุณยายทีแรกบอกว่ายังไงฉันก็ไม่ไป
อา
ผมเข้าใจความรู้สึก คนสูงอายุคนรุ่นเก่าเนี่ยเขาจะติดที่
อืม
เขาไม่ค่อยอยากไปไหนแต่พอท่านอัยการไปเจรจาแล้วเห็นว่าถึงเราจะไปฟ้องเปิดทางให้ตามกฎหมายมันก็อาจจะต้องกระทบกันอยู่นั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะมันก็ต้องเกิดความไม่พอใจถ้าไปฟ้องเปิดทางกันเนี่ย
ครับ
อืม
ก็ใช้วิธีเจรจาจนกระทั่งคิดว่าจากคนที่ติดที่แบบคุณยายเนี่ยยอมไปอยู่ที่ใหม่แล้วไปอยู่ที่ใหม่แล้วเนี่ยได้ยินว่าเราน่าจะหาได้ที่ขยับขยายได้กว้างขวางกว่าเดิมและคุณยายยังพอมีเงินเหลืออยู่บ้างด้วยใช่ไหมครับได้ดำเนินการไปยังไงครับ
ใช่ครับตรงส่วนนี้ทางอำเภอแล้วก็ทางในส่วนของผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็กำลังดูหาที่สัก 2-3 ที่อยู่นะครับตอนนี้กำลังไปดูพื้นที่อยู่นะครับต่อรองในเรื่องของราคาให้กับคุณยาย
ครับ
พอเราตกลงได้เสร็จปั๊บเราก็ขอเจ้าของที่เลยว่า คุยกันตั้งแต่ประมาณ 10 โมงจนกระทั่งประมาณเที่ยง
ค่ะ
แล้วก็ขอเปิดทางให้กับคุณยายเลยว่ายังไงขอเปิดทางให้กับคุณยายก่อนเบื้องต้นเนี่ยระยะเวลา1
อืม
เดือนเนี่ยก่อนที่จะมีการไปหาสถานที่ไปสร้างบ้านให้คุณยายใหม่เนี่ยขอเปิดทางก่อนเลยเพื่อให้คุณยายมีทางเข้าออกสู่ทางสาธารณะได้
ค่ะ อา
จะได้ไม่ต้องปีนรั้วเข้าออกทุกวัน
ก็เจ้าของที่ก็
ค่ะ
ใช่ครับเจ้าของที่ก็ตกลงยินยอมครับทางผู้ใหญ่บ้านกับผู้ช่วยก็ได้ทำการตัด ตัดอิฐบล็อกนะ
อืม
ครับ
เปิดทางให้กับคุณยายณวันนั้นเลยครับ
ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณเจ้าของที่ด้วยนะครับที่ช่วยกรุณายุติข้อพิพาท
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ อยู่ที่ใหม่ให้มีความสุข
อืม
ดีกว่าทุกข์ในอยู่ที่เก่าแล้วจะต้องมานั่งทะเลาะกันทุกวัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในส่วนที่ตกลงให้เกิดความยุติธรรมและเหมาะสมเนี่ยนะครับติดต่อเข้ามาเถอะครับนะอัยการช่วยได้และจะช่วยตามทางปกครองท้องถิ่นนะมาช่วยกันร่วมมือครับแก้ปัญหาได้ครับ
อืมค่ะจากที่อัยการลงพื้นที่ไปช่วยเหลือคุณยายเนี่ยนะคะสภาพความเป็นอยู่คุณยายเป็นยังไงบ้างคะ
สภาพความเป็นอยู่ของคุณยายมีคุณยายครับที่ยังมีเรี่ยวมีแรง
ค่ะ
มาทำงานนะครับไปรับจ้างทำงานได้
อา
เมื่อวานนี้ลงพื้นที่ล่าสุดเนี่ยไปดูคุณยายความคืบหน้าคุณยายบอกว่าโอ้ตั้งแต่เปิดทางเนี่ย ยายสามารถไปรับจ้างได้แล้ว5 วันแล้ว นะครับมีรายได้วันละ300
อืม
บาทก็ได้มาจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
ค่ะ อา ค่ะ
ครับแล้วก็ในส่วนของเบี้ยยังชีพ
แล้วภาระที่คุณยายต้องเลี้ยงดูเห็นว่ามีทั้งผู้ป่วยติดเตียงทั้งผู้พิการทางสมองอะไรอย่างเงี้ยโอ้โฮ
ลูกสาว หลาน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อยู่ในนั้น
อืม
ถือว่าเราได้ช่วยคุณยายนะครับ
แล้วก็มีคุณยายบอกว่า คุณยายก็บอกว่ามีในส่วนของน้องสาวนะครับที่อยู่จังหวัดชัยภูมิเนี่ยก็ยังส่งเงินมาช่วยเหลือคุณยายบ้าง
ค่ะ
ครับ
อืมอืมโอเคค่ะทีนี้จากที่ได้ลงไปเจรจาไกล่เกลี่ยแล้วได้ข้อยุติว่าในที่สุดเนี่ยคุณยายจะยอมขายที่ขายบ้านแล้วย้ายไปอยู่ที่อยู่ใหม่ตามคำแนะนำของทางอัยการเนี่ยนะคะ
ครับ
ครับ
จะต้องย้ายออกไปภายในเมื่อไหร่คะมีกำหนดเส้นตายไหมคะ
กำหนดเส้นตายยังไม่มีครับแต่เบื้องต้นเนี่ยขอเปิดทางก่อน1
ค่ะ
เดือนท่านในระหว่างเนี้ยได้ที่ได้อะไรแล้ว ยังไม่สามารถย้ายบ้านไปสร้างให้เสร็จได้ก็จะเจรจากับเจ้าของที่ว่าขอขยายระยะเวลาต่อไปเพราะมันมีแนวทางแล้วว่าได้ที่ใหม่แล้ว
ครับ ครับ
อา
อ๋อเพราะฉะนั้นถ้างั้นวันนี้นะครับรายการเนชั่นคลายทุกข์ของเราขออนุญาตขอบคุณเจ้าของที่นะครับที่กรุณาคุณยายแล้วก็ถ้าเขายังไม่ทันเดือนหนึ่งก็ขอความกรุณาเมตตาครับอีกสักนิดนึงเพื่อให้เขาขยับขยายนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขครับต้องขอบคุณด้วยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณด้วยนะคะก็ต้องฝากขอบคุณเจ้าของที่นะที่ในครั้งนี้เนี่ยก็คือให้ความช่วยเหลือคุณยายด้วยแหละคือเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนี่ยนะคะก็บ้านอยู่ติดกันใช่ไหมคะถึงแม้มันจะเคยมีปัญหาเคยกระทบกระทั่งกันมาบ้างแต่เราก็ต้องมีความเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันใช่ไหมพี่หนุ่ยคะ
ครับ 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 แล้วสุดท้ายปัญหาข้อพิพาทจบได้
อืม
เราจะได้จบลงด้วยการเป็นมิตรที่ดี
แล้วไม่ต้องไปถึงขั้นไปฟ้องร้องกันไปจ้างทนายความให้เสียเงินด้วยเจรจาไกล่เกลี่ยกันก็จบได้
ไม่ต้องทะเลาะกัน ใช่ครับแล้วก็ไม่ต้องทะเลาะกัน ครับ
ค่ะ
ส่วนคุณยายก็จากที่เก่าที่อยู่แล้วทุกข์ก็ย้ายไปอยู่ที่ใหม่ไม่ต้องติดกับที่เก่าครับไปอยู่ให้มีความสุขไม่ต้องทนทุกข์ติดต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะในช่วงนี้นะคะขอบพระคุณนะคะท่านอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์จังหวัดชัยภูมิที่มาเข้าสายกับเราในวันนี้นะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านดูเคสของคุณยายเนี่ยนะแล้วอุ้ยฉันก็มีปัญหาลักษณะเดียวกันเลยเนี่ยคือไม่ยอมขายที่นะแล้วอีกฝั่งหนึ่งเขาบอกว่าถ้าไม่ขายเดี๋ยวจะปิดทางเข้าออกเลย
ครับขอบคุณครับ
ครับ
แบบนี้ควรจะหาทางออกยังไงดีคะพี่หนุ่ยคะ
มีสองทางครับ
ค่ะ
ทางหนึ่งเนี่ย เจรจาก่อน
อืม
ขอจ่ายเงินเป็นภาระจำยอมเพื่อทางออก
ค่ะ
แต่ถ้าเจรจาไม่ได้กฎหมายให้ทางจำเป็นไปฟ้องศาลครับ
อา ค่ะ
นะแล้วถ้าไม่มั่นใจไปพบอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์ใกล้บ้าน
อืม
ให้เขาดูว่าเอายังไงก่อนหรือให้เขาเชิญมาจ่ายไก่เกลี่ยเจรจากันขอจ่ายเงินเป็นภาระจำยอมจดทะเบียนกันได้ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เพื่อหลีกเลี่ยงการทะเลาะเพราะว่าย้ายบ้านหนีอย่างเงี้ยไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับ
อา ค่ะ
เรื่องใหญ่ครับ
อืมค่ะ
แต่แก้ปัญหาได้
เคสของคุณยายก็จบลงด้วยดีนะคะเดี๋ยวเราไปพักกันก่อนครู่เดียวคุณผู้ชมคะช่วงหน้าไปดูเรื่องของทนายหิวแสงกันหน่อยนะคะคือตอนนี้เนี่ยมีหลายเคสเลยคุณผู้ชมที่จะเห็นว่าทนายเนี่ยนะคะที่เป็นที่พึ่งของประชาชนใช่ไหมคะแต่ปรากฏว่าถูกดำเนินคดีจนต้องติดคุกเข้าเรือนจำซะเองมีคำถามตามมานะคะว่าแบบนี้เนี่ยในเรื่องของบรรทัดฐานมัญญาทนายความจะต้องมีการยกระดับให้ดีกว่านี้หรือไม่เนี่ยนะคะเดี๋ยวติดตามเรื่องนี้ช่วงหน้าค่ะ
ครับ ครับ
คุณผู้ชมคะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมคงจะได้เห็นเคสของบรรดาทนายหลายคนนะคะที่ก่อนหน้านี้เคยเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนแต่ณวันนี้เนี่ยต้องตกเป็นผู้ต้องหาตกเป็นจำเลยในคดีเพราะว่าไปกระทำความผิดแล้วก็ทำให้ถูกดำเนินคดีเสียเอง
ครับ ครับ
บางคนเนี่ยถึงขั้นไม่ได้รับการประกันตัวแล้วก็เข้าไปอยู่ในเรือนจำเนี่ยนะคะเรากำลังพูดถึงเคสของทนายตั้มแล้วก็ทนายพัฒน์เพราะว่า2เคสนี้คุณผู้ชมคงจะได้เห็นข่าวกันไปตามหน้าสื่อแล้วแหละตกเป็นข่าวโด่งดังทนายตั้มเองเนี่ยก็ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีฉ้อโกงแล้วก็ฟอกเงินส่วนทนายพัฒน์ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งคดีของแอมไซยาไนด์ที่ไปช่วยเหลือในการตกแต่งพยานหลักฐานเพื่อช่วยให้ผู้ต้องหาไม่ต้องรับโทษหรือว่ารับโทษน้อยลงทำให้ตัวของทนายพัฒน์ก็โดนศาลตัดสินจำคุกไปด้วยเนี่ยนะคะทีนี้คำถามที่เกิดขึ้นตามมานั่นก็คือว่ากรณีที่เกิดขึ้นถี่ในช่วงนี้ค่ะมันส่งผลต่อภาพด้านลบของสภาทนายความยังไงบ้างนะคะแล้วจะมีการยกระดับมาตรฐานมัญญาทนายความยังไงนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพูดคุยกับท่านนายกสภาทนายความนะคะคุณวิเชียรชุบไทยสงฆ์อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีท่านนายกค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะท่านนายกคะเรื่องของบรรดาทนายต่างๆที่ตอนนี้เนี่ยตกเป็นผู้ต้องหาตกเป็นจำเลยในคดี มันส่งผลกระทบต่อภาพของวงการทนายความไหมคะ
แยกเป็นสองส่วนนะครับในกรณีที่ใครก็ตามนะครับไม่ว่าจะประกอบวิชาชีพหรืออาชีพอะไรก็ตามถ้าไป ละเมิดต่อกฎหมายไปกระทำผิดต่อกฎหมายที่ บทบัญญัติของกฎหมายกำหนดไว้เป็นความผิดทุกคนต้องเข้าสู่กระบวนการในการ ถูกดำเนินคดีอันนั้นก็ว่ากันไปนะเป็นกฎหมายบ้านเมือง
อืม
ส่วนนะฮะวิชาชีพทนายความนั้นก็เช่นเดียวกันเมื่อ คนใดคนหนึ่งนะครับถูกกล่าวหาหรือว่าถูกฟ้องร้องดำเนินคดีก็ต้องว่ากันไปตามพยานหลักฐานทีนี้นะฮะแน่นอน ผลกระทบนะที่มีต่อทางสภาทนายความก็ มีบ้าง นะฮะเพราะว่า
ค่ะ
หลายคนนะที่ ถูกดำเนินคดีนั้นนะเป็นคนที่สังคมรู้จัก นะครับก็อาจจะส่งผลกระทบบ้างแต่นะขออนุญาตเรียนนี้ครับว่า
อืม
ผู้ประกอบวิชาชีพทนายความของเรามีทั้งหมดนะทั่วประเทศเนี่ยนะครับที่ขึ้นทะเบียนมีใบอนุญาตให้เป็นทนายความเนี่ย 87,000 กว่าคน
ค่ะ
นะคนส่วนใหญ่นะ เป็นคนที่ ไม่มีปัญหาไม่มีประเด็น นะไม่ถูกกล่าวหา
อืม ค่ะ
นะครับผมก็เชื่อมั่นว่านะคนส่วนใหญ่นะรักองค์กรแล้วก็รักศักดิ์ศรีในการ
อืม
เป็นผู้ประกอบวิชาชีพทนายความนะแล้วก็ทนายความส่วนใหญ่นะก็ไม่เห็นด้วยนะกับการกระทำบางสิ่งบางอย่างของทนายบางคนที่ไปกระทำการที่นะมันไม่ชอบด้วยกฎหมาย
อืม ค่ะ
นะส่วนใหญ่คิดกันอย่างนั้นแล้วก็ส่วนใหญ่ต้องการในการที่จะปกป้องรักษา ศักดิ์ศรีและเกียรติคุณขององค์กร สภาทนายความดังนั้นแล้วนะอาจจะมีผลกระทบบ้างในระยะนะ
อืม
สั้นแต่ว่าในระยะยาวนะผมเชื่อว่า พอทุกสิ่งทุกอย่างคลี่คลายไปในทางที่ดีสังคมจะได้เห็นว่า ผู้บริหารสภาทนายความนะเอาจริงเอาจังกับกรณีที่เกิดขึ้นอย่างไรตรงนั้นผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชน
อืม
จะ มองเห็นว่า เรานะคือสภาทนายความเนี่ย นะไม่ได้นิ่งนอนใจแล้วก็ที่สำคัญเราสามารถที่จะดำเนินการบางสิ่งบางอย่างตามกรอบอำนาจที่เรามีอยู่
ค่ะ อืม
ในฐานะที่นะ
ค่ะ
กฎหมายให้อำนาจเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการพิจารณาคดีมัญญาต
อืม
นะครับตรงนี้บอกได้เลยครับว่าพี่น้องประชาชนไม่ต้องห่วงนะเรา
ค่ะ อืม
นะให้ความเป็นธรรมกับนะทุกคนทุกฝ่ายและในขณะเดียวกันนะเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราบนพื้นฐานที่กฎหมายกำหนดให้เราบางสิ่งบางอย่างอาจจะ
ค่ะ อืม
ไม่ค่อยทันใจถูกใจเนื่องจากนะ เราไม่ใช่องค์กรหรือว่าหน่วยงานของรัฐนะที่สามารถที่จะไปดำเนินการนะฮะ ให้ออกปลดออก หรือว่าให้พักราชการได้ก่อน
อา
กฎหมายไม่ได้เปิดช่องให้เราอย่างนั้นมันก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอนกระบวนการครับ
ค่ะ ค่ะแล้วกระบวนการของสภาทนายความถ้าเกิดว่าพบว่าทนายคนไหนไปกระทำความผิดมรรยาททนายความนอกจากจะสั่งเพิกถอนใบอนุญาตหรือว่าพักใช้ใบอนุญาตแล้วเนี่ยนะคะ การส่งต่อไปดำเนินคดีอาญาอันนี้มีอำนาจขอบเขตในการทำได้ไหมคะสำหรับสภาทนายความอะค่ะ
ในคดีอาญานั้นนะสภาทนายความเนี่ยนะไม่อาจที่จะไป นะส่งต่อทนายความท่านใดท่านหนึ่งนะเข้าสู่กระบวนการในการที่นะไป ส่งให้เขาไปเป็นผู้ต้องหาหรือเป็นจำเลยเว้นเสียแต่นะทนายความท่านนั้น กระทำการบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้สภาทนายความได้รับความเสียหาย
ค่ะ
นะหรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีที่ทนายปลอม นะ
อืม
อ้างตัวเองว่าเป็นทนายแต่ความจริงไม่ได้เป็นทนายแล้วไปทำหน้าที่ ในศาลไม่ว่าจะเป็นการเรียงฟ้องคำร้องคำขอคำแถลงต่างๆในกรณีแบบนี้อันนั้นสภาทนายความเป็นผู้เสียหายนะสามารถที่จะดำเนินการนะกับ
ค่ะ อ๋อ
ทนายปลอมหรือทนายความที่ถูกเพิกถอนใบอนุญาตแล้วยังไปทำหน้าที่ทนายอันนี้เราสามารถที่จะเป็นผู้เสียหายดำเนินคดีได้เองครับ
อืม อืมแล้วแบบนี้อะค่ะถ้าเกิดว่า สภาทนายความไม่สามารถที่จะส่งเรื่องไปดำเนินคดีอาญากับบรรดาทนายเองได้เนี่ยนะคะ ในเรื่องของมาตรการในการป้องกันไม่ให้ทนายคนอื่นๆเนี่ยมีพฤติกรรมที่มันไม่ดีไม่งามเนี่ยนะคะเราจะต้องมีการยกระดับเพิ่มมาตรการอะไรเหล่านี้ไหมคะสำหรับสภาทนายความอะค่ะ
จริงๆนะฮะข้อบังคับว่าด้วยมรรยาทนายความของเราเนี่ยนะครับ มันเป็นข้อบังคับที่นะถูก สร้างขึ้นตั้งขึ้นตั้งแต่ปี 2529 นะจนถึงปัจจุบันยังไม่มีการแก้ไขแต่นะฮะ มันมีข้อบังคับอยู่ข้อหนึ่งซึ่งนะผมมองว่าเป็นข้อบังคับที่เขียนเอาไว้ล่วงหน้านะเป็นอมตะเลยนั่นก็คือนะข้อบังคับ
ค่ะ
ว่าด้วยมรรยาทนายความข้อ 18นะครับนะฮะเขียนไว้ชัดเจนครับแล้วก็
อืม
สามารถที่จะใช้ได้นะทุกโอกาสทุกเวลาไม่ว่าเวลาจะผ่านพ้นไปมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะ จะมีข้อความหรือว่ามีตัวอักษรอย่างนี้ครับว่าในข้อ 18 สำหรับข้อบังคับนะของสภาทนายความว่าด้วยมรรยาทนายความนะครับขออนุญาตนะครับนั่นก็คือ
ค่ะ
ประกอบอาชีพ ดำเนินธุรกิจ หรือประพฤติตนอันเป็นการฝ่าฝืนต่อศีลธรรมอันดี หรือ เป็นการเสื่อมเสียต่อศักดิ์ศรีและเกียรติคุณของทนายความ อันนี้
อืม
คล้ายๆเป็นบททั่วไป
ค่ะ
นะ คล้ายๆเป็นบททั่วไปที่นะ จะต้อง นะใช้บังคับกับ ผู้ประกอบวิชาชีพทนายความทุกคน
อื
นะครับ
ม
นอกเหนือจากเรื่องอื่นอีกนะครับอันนี้คือบททั่วไป นะใครก็แล้วแต่เนี่ย ไม่ว่า จะนะไป ดำเนินการประการใดประกอบอาชีพหรือดำเนินธุรกิจเพราะว่าวิชาชีพทนายความเป็นวิชาชีพอิสระนะการประพฤติผิดมรรยาทนั้นนะไม่จำเป็นต้อง ทำหน้าที่ในศาลเฉพาะการเป็นทนายความเท่านั้นนะครับถ้า
ค่ะ
ท่านใดท่านหนึ่งนะไปประกอบอาชีพหรือดำเนินธุรกิจที่มันผิดกฎหมายกฎหมายบ้านเมืองก็ว่ากันไปนะส่วนมรรยาททนายความก็ต้องเข้าสู่กระบวนการเช่นเดียวกันนะบางทีนะ
อืม ค่ะ
แค่ประพฤติผิด นะต่อศีลธรรมอันดีหรือฝ่าฝืนต่อศีลธรรมอันดี
อืม
หรือทำให้เสื่อมเสียต่อศักดิ์ศรีและเกียรติคุณของทนายความอันนี้ก็ผิดมรรยาทเช่นเดียวกันครับ
อืม ค่ะ แล้วถามในเคสของส่วนตัวเนี่ยนะคะของทนายคนหนึ่งที่เป็นทนายความให้กับทนายตั้มเนี่ยนะคะเวลาออกมาให้สัมภาษณ์สื่อก็เอาเรื่องเคสของลูกความเนี่ยมาเปิดเผยในที่สาธารณะแบบนี้ถือว่าทำได้ไหมคะผิดมรรยาททนายความไหมคะ
เรามีบทบัญญัติหรือว่ามีข้อบังคับของสภาทนายความครับว่า ห้ามนะไม่ให้ทนายความเนี่ย เปิดเผยความลับนะของตัวความที่ตัวเองนะได้มาในหน้าที่ นะ เว้นแต่ กรณีที่นะครับ ตัวความ ยินยอมหรือโดยอำนาจของศาล มีข้อยกเว้นแค่นั้นครับ
อืม ค่ะ อ๋อแต่ถ้าลูกความเขายินยอมก็เปิดเผยได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับไม่ผิดครับ
อาค่ะแล้วถ้าเกิดลูกความเขาไม่ได้ยินยอมล่ะคะแบบนี้มันต้องมีโทษยังไงไหมคะท่านนายกคะ
โทษก็เป็นไปตามที่บทบัญญัติของพระราชบัญญัติทนายความได้กำหนดเอาไว้นั่นก็คือถ้าไปดูในมาตรา 52 จะมีโทษอยู่3ประการนะครับ ประการแรกนะครับนั่นก็คือภาคทัณฑ์ ประการที่2คือห้ามการเป็นทนายความไม่เกิน3ปี ประการที่ 3อันนี้หนักสุดคือลบชื่อจากทะเบียนทนายความ
อืม โอ้ เพิกถอนไปเลย
ขึ้นอยู่
ค่ะ
นะ ว่าพฤติการ หรือว่าข้อเท็จจริงที่ทนายความท่านนั้น
อืม
ได้กระทำลงไปนะมันเกิดความเสียหายมากน้อยแค่ไหนอย่างไร
อื
นะครับเราก็จะพิจารณาการลงโทษนะ3ประการดังกล่าวครับ
ม ค่ะขอถามสั้นๆอีกนิดนึงนะคะเคสของทนายพัฒน์นะคะที่ล่าสุดเนี่ยขอถอนตัวจากการเป็นทนายความของแอมไซยาไนด์หลายคนเรียกว่าแบบนี้เป็นการเทลูกความแบบนี้สามารถทำได้ไหมคะท่านนายกคะ
พูดเป็นหลักทั่วไปแล้วกันนะ
ค่ะ
ทนายความนะสามารถที่จะถอนตัวเองจากนะการทำหน้าที่ทนายความ นะฮะ ถ้าความเห็นในการ ต่อสู้คดีไม่ตรงกันในขณะเดียวกันตัวความก็สามารถที่จะทำการนะถอนทนายความ ของเขานะ ออกจากการทำหน้าที่ของทนายความก็สามารถทำได้ครับ
ค่ะโอเคค่ะขอบพระคุณท่านนายกสภาทนายความนะคะดร.วิเชียรชุบไทยสงฆ์นะที่มาเข้าร่วมรายการเนชั่นคลายทุกข์กับเราในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ด้วยความยินดีครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะพี่หนุ่ยคะ
ครับ
ยังมีประเด็นหนึ่งที่ติดค้างอยู่นิดหนึ่งเมื่อสักครู่นี้ทางฝั่งท่านนายกสภาทนายความท่านบอกว่าเวลาที่ทนายทำผิดเนี่ยนะคะการจะไปเอาผิดทางอาญาเนี่ยอันนี้เหมือนกับสภาทนายไม่ใช่ผู้เสียหายโดยตรงก็เลยไปดำเนินคดีอาญาไม่ได้ทำได้แค่เพิกถอนหรือว่าพักใช้ใบอนุญาตแต่ถ้าเปรียบเทียบกันเอาอย่างอัยการทำผิดเอาทำไม
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
มีมาตรการในการดำเนินการกับอัยการที่ทำผิดได้อะคะ
มีครับเราก็ กระบวนการก็จะเริ่มมีการสอบสวน
ค่ะ
นะครับแล้วก็อย่างที่เมื่อสักครู่นี้ครับ ท่านวิเชียรท่านบอกว่า ทนายท่านไม่ได้เป็นเหมือนราชการ
อืม
เนี่ยเรายังมีกระบวนการที่ให้พักงานหรือให้ออกไว้ก่อน
ค่ะ อ่า
ซึ่งเราจะเห็นว่าตำรวจเขาก็มีนะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการตรงนี้แหละครับ
ค่ะ
ในฐานะที่แต่ละคนก็เป็นเจ้าภาพเหมือนอย่างเจ้าภาพกับทางทนายเนี่ยครับก็คงจะเป็นทางสภาทนาย
ค่ะ
นะครับท่านวิเชียรก็คงดำเนินการ เพียงแต่ว่าเวลามีปัญหาเนี่ยก็ขอให้ประชาชนใช้สิทธิ์ ส่วนทนายที่เราเห็นนะครับ ก็คือ เราคุยกันมาตลอดเลยว่ามีปัญหาอย่าไปทะเลาะกันอย่าใช้กำลังอย่าใช้อารมณ์
ค่ะ ค่ะ
ให้ไปแจ้งความ
อ่า
กระบวนการเมื่อแจ้งความปุ๊บนะครับกฎหมายบอกว่าทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือพนักงานสอบสวนเนี่ยเขามีอำนาจสอบสวนทันทีเลย
ค่ะ
พอมีอำนาจสอบสวนปุ๊บเขามีหน้าที่ต้องสอบให้ได้ความจริง
อืม
แม้วันนี้นะครับกฎหมายจะบอกว่าสันนิษฐานไว้ก่อนว่าทนายทุกคนที่ถูกดำเนินคดีเนี่ยยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่
ค่ะ
จนกว่าศาลจะมีคำพิพากษาแต่กระบวนการยุติธรรมก็เดินไปแล้วเห็นไหมครับมีการออกหมายเรียกออกหมายจับนำตัวมาควบคุมแล้วก็ต่อไปนี้ครับกระบวนการยุติธรรมก็จะเดินไปตามกฎหมาย
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่ประชาชนต้องเริ่มด้วยการไปแจ้งความครับ
ค่ะ
ส่วนเรื่องมารยาททนายความ
อืม
ขอให้ไปร้องที่สภาทนายตามที่ท่านนายกได้บอกนะครับว่าสภาทนายเขามีมาตรการ
ค่ะ อืม
หรือแม้แต่เป็นข้าราชการทุกหน่วยครับ
ค่ะ
หน่วยใดก็ตามท่านก็ร้องที่หน่วยนั้นแหละครับ
อ่า
นะเพราะว่าแต่ละหน่วยเนี่ยเมื่อกี้ท่านนายกก็บอกแล้วว่าทนายมี
ใช่ค่ะ
87,000 คน
เยอะมาก
เราเห็นสักกี่คนครับที่ทำไม่ดี
ก็เป็นส่วนน้อยอะค่ะ
แต่ว่าพอส่วนน้อยทำอะไรส่วนใหญ่กระเทือนหมดเลย
ค่ะ
แม้แต่อัยการก็กระเทือนนะครับถ้าเรามีคนไม่ดีอยู่เพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
ยอมรับครับแล้วเราก็มาช่วยกันครับใช้สิทธิ์ให้ถูกต้องตามกฎหมายกันครับ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะทั้งหมดนี้ก็คือรายการเนชั่นคลายทุกข์ประจำสัปดาห์นี้นะคะฝากคุณผู้ชมติดตามรายการย้อนหลังไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ Facebook นะคะ YouTube แล้วก็เว็บไซต์ของ nationtv.tv ด้วยนะคะส่วนใครมีเรื่องอยากจะร้องทุกข์ร้องเรียนนะคะก็ส่งเรื่องร้องเรียนของท่านเข้ามาได้ค่ะที่เป็นเพจ Facebook นะคะของ Nation TV ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการ Nation คลายทุกข์แล้วนะคะดิฉันแอลสรารัตน์รัตนสุวรรณพร้อมด้วยพี่หนุ่ยโกศลวัฒน์อินทุจันยงลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะอาทิตย์หน้าเรามีนัดกัน 4 ทุ่มครึ่งเหมือนเดิมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ